แต่ตอนนี้ว่ากันด้วยเรื่องประเทศไทยวันละคำ
อืม ใช่ค่ะตำรวจกินเจคืออะไรคะ ตำรวจกินเจคืออะไรคะเด็กๆบางคนอาจจะไม่รู้ค่ะ
คื อ ผมมีโอกาส ได้เข้าไปฟัง วงข้าววงเล่าของบรรดาจิ๊กโก๋รุ่นใหญ่ๆรุ่นใหญ่ๆเขาสนทนากันมีอยู่วันหนึ่งนะ
อืม อืม ค่ะ
เห็นขาใหญ่เขาตั้งวงสนทนากันผมก็มั่วเข้าไป
อืม
มั่วไปเขาด้วย
เนียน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 อืม
ปรากฏว่าเขาปรารภกันระยะนี้ตำรวจผอมผอม
เหรอทำไมอ่ะ
ผมก็อดรนทนไม่ได้ผมก็ถามกลางวงพี่ ทำไมช่วงนี้ตำรวจจึงผอม
แล้วช่วงไหนจะอ้วน
พี่ๆขาใหญ่ในยุทธจักรเขาก็บอกว่า น้องหมาแก่เพราะ ตำรวจกินเจ
ช่วงนี้ตำรวจกินเจเหรอกินถึงเมื่อไหร่อ่ะอืม
ช่วงนี้กินเจ ผมก็งง
เออมีช่วงกินเจด้วยนะตำรวจ
ผอมเลยตำรวจกินเจ
เหรอ ผอมโซเลยไหมอืม
เพราะตำรวจกินเจจึงเกิดอาการผอม
เออทำไมอ่ะ
ผมก็ถามว่า ทำไมตำรวจ เกิดรักสุขภาพขึ้นมา
เออทำไม
เกิดจะมังสากันขึ้นมาเกิดจะคลีนกันขึ้นมาในช่วงนี้
มากินเจช่วงนี้
อยากจะรีดไขมันหรืออย่างไรอะไรอย่างไร
เออ ทำไมกินเจช่วงนี้ อืมแล้ว
พี่ๆเขาก็ตอบว่า น้องหมาแก่ เวลาไหนก็แล้วแต่มันไม่มีเนื้อให้กิน มันก็ต้องกินผักกินหญ้าแทนไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้
แล้วทำไมไม่มีเนื้อให้กินล่ะ อืม อืมทำไมไม่มีเนื้อให้กินอ่ะอืมทำไม
ช่วงนี้ บ่อนซ่องหวยมันมีปัญหาอัตคัด
อ๋อ
มันเปิดยาก
อ๋อคุมเข้มเยอะคนฟ้องเยอะ
บ่อนซ่องหวยมันเปิดยากโดยเฉพาะยิ่งฟังไว้เลยนะใกล้ศึกซักฟอกเนี่ยไม่มีทาง
เรียบ
เรียบ
ถูกจัดระเบียบอย่างดีเยี่ยม
เรียบ
แล้วหลังซักฟอกอ่ะ
ตัวใครตัวมัน
<laughs>
คือ ยามไหนที่มันไม่มีเนื้อให้กินมันก็ต้องกินผักกินหญ้าแทนไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้หรอกชีวิตมันต้องมีพลังงานกี่แคลอรี่ก็แล้วแต่เราเลี้ยงร่างกาย
อ๋อเลยเป็นที่มาผ อมโซ เออ
เมื่อ ไม่มีเนื้อให้กินมันก็ต้องกินผักแทน
เออเมื่อกินผักก็ต้องผอมโซ
ก็ต้องกินเจนี่คือที่มาของประเทศไทยวันละคำวันนี้ว่าด้วยคำว่าตำรวจกินเจ
เออก็กินเจถึงเดือนกรกฎาแหละ
ถ้าบอกว่าตำรวจกินเจเป็นที่รู้กันในยุทธจักรเขารู้กันเลย
อืมกินเจถึงเดือนกรกฎา
และยามไหนที่กินเจนะผอมผอม
อืมกินเจถึงเดือนกรกฎา
น่าสงสาร
อืมสัปดาห์ที่3ของเดือนกรกฎาคงจะออกแล้วล่ะ
ประธานโทษไม่
เอาเหรอ
มันต้องกินลากยาวไปจนกระทั่งถึงเดือนกันยา
ทำไมถึงกันยาล่ะ
ตั้งผบ.ตร.ให้จบก่อนสิ
โอ้โหลากยาวขนาดนั้นก็ผอมแย่สิ
ตั้งผบ.ตร.ให้จบก่อนสิแต่งตั้งยกย้ายระดับรองระดับผู้ช่วยผบ.ตร.ระดับ
โอ้โหลากยาวเลยนะ
ผู้บัญชาการผู้บังคับการให้มันจบก่อนสิ
โอ้โหลากยาวเลยนะ
อย่างน้อยๆเนี่ยระดับ5เสือสีกากีมันต้องตั้งให้มันจบๆก่อน
ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวสิงหาก็เคาะแล้วมั้ง หรือก่อน
ชัวร์นะ
อืม
ชัวร์นะ ก็อาจจะต้องลากไปที่กันยาตุลา
โห
กันยานะกันยานะ
อืม
กันยานะ
ไหวไหมเนี่ย
คือเขาก็กะเกณฑ์กันว่าสัปดาห์สุดท้ายของสิงหาคมเนี่ย มันจะมีสัญญาณมาจาก มุมไหนของโลกใบนี้หรือเปล่ามุมไหนของ ประเทศนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองที่มันจะทำให้ทุกอย่างมานั่งรื้อกันใหม่ก็เท่านั้นแหละ
อืม เออจะพลิกโผเปลี่ยนโผหรือสลับโผอะไรไหมแต่ถ้าไม่มีก็ลงตัวเดินต่อ
คือกรกฎาจะมีศึกซักฟอก
ค่ะศึกซักฟอกค่ะ
สิงหาโผผบ.ตร.ต้องนิ่งแต่ก็ไม่รู้สิก็ต้องรอสัปดาห์สุดท้ายจะมีสัญญาณมาจากไหนหรือเปล่า
เขย่าเขย่าเขย่า รอสิงหา
ก็เท่านั้นแหละ
งั้นรับทราบตามนี้นะคะตำรวจจะกินเจไปอีกระยะใหญ่ๆเลยล่ะ
รับทราบกันตามนี้
อืม
ผมก็ถามพี่ ใครวะบัญญัติสับแสงใครวะประดิษฐ์วาทกรรมเหล่านี้ขึ้นมาแต่ละคำมันให้อารมณ์เหลือเกินตำรวจกินเจ
เข้าใจคิดเนาะ ไม่
ช่วงนี้ผอมเพราะตำรวจกินเจทำไมกินเจ
อืม
เพราะช่วงนี้ไม่มีเนื้อให้กินมันก็ต้องกินผัก
เออแล้วทำไมมีเนื้อกินอ๋อบ่อนซ่องอะไรมันนะช่วงนี้มันถูกรวบจับเยอะอืม
แต่ที่จริงมันเหลือเนื้อก้อนเบลเลอร์เทอร์มันเหลือสเต็กก้อนเบลเลอร์เทอร์อยู่ก้อนหนึ่งนะ
รออยู่ตรงไหนแถวไหนอะ
ทุกคนก็หมายมั่นปั้นมือมากเลย บ่อนออนไลน์
เออจับสิ
บ่อนรัชดา18เนี่ยมันโบราณ มัน
เอา
เอาไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวนี้นะ เนียนกว่า ซ่อนได้ดีกว่าและ
ใช่
เงินมหาศาลกว่า
จับยากด้วย
มันต้องบ่อนออนไลน์
จับยากด้วยนะไร้ร่องรอยด้วยนะบางครั้งขยับย้ายได้ตลอดเวลาบ่อนออนไลน์
บ่อนออนไลน์ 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 บ่อนออนไลน์
อ่ะ
ซอโซ่ก็ออ่างวันนี้ยังอิ่มหมีพีมานะผมรู้นะ
เออหลายคนก็ถามมาถึงนะมากระซิบกระซิบเหมือนว่า
ซอโซ่
ไม่ตามต่อแล้วเหรอซอโซ่อ่ะไม่ตามต่อแล้วเหรอ
ซอโซ่ซอโซ่เอาต้องออ่างอีกคนหนึ่งแฟร์
เออไม่ตามต่อแล้วเหรอคุณดนัยไม่ตามแล้วเหรอทำไมเงียบไปล่ะ
นี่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 
เออทำไมเงียบไปล่ะ
นี่นี่นี่ผมกำลังลุ้นนะว่า คน
จะได้ขึ้นอีกเหรอ
คุมหัวซอโซ่เนี่ยนะ จะถูกย้ายกองบัญชาการไหม
อืม
กำลังลุ้นอยู่เนี่ย
เหรอลุ้นให้ย้ายหรือลุ้นไม่ให้ย้าย <laughs>